สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้เราจะมาช่วยกันปกป้องรักษาช้างในผืนป่ากุยบุรีนะครับคุณรัฐพลครับ
ครับวันนี้แขกรับเชิญที่มาร่วมรายการนะครับท่านนายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทรนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับนายท่านนายอำเภอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านนายอำเภอมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรทำไมต้องมารับผิดชอบป่าช้างกุยบุรีด้วยฮะ
อ่าครับก็เรียนอย่างนี้แต่เดิมเนี่ยก็เป็นในอำเภอทางอีสาน
ครับ
นะครับอยู่ตอนแรกก็อยู่เกาะกูดจังหวัดตราดเสร็จจากนั้นก็ไปเป็นในอำเภออีสานที่นครพนม
ครับ
หลังจากนั้นก็มาเป็นในอำเภอสุรินทร์อยู่สองอำเภอ
ครับ
ก็คือในอำเภอที่ลำดวนแล้วก็ที่โนนนารายณ์สุรินทร์ เสร็จจากนั้นก็ถึงมาเป็นในอำเภอกุยบุรี
ครับ
ครับ
เพราะงั้นผมก็เลยจะผูกพันกับช้าง
ผูกพันกับช้างคือจากสุรินทร์เนี่ยนะฮะมามาที่กุยบุรี
ตั้งแต่สุรินทร์เมืองช้างแล้วก็มาอยู่กุยบุรี
ครับ
เป็นช้างป่า
ข้อมูลที่นายอำเภอมีอยู่ช้างกุยบุรีตอนนี้เหลือประมาณสักกี่เชือก
ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว
ต้องเรียกว่าตัวนะฮะ
เรียกว่าตัวครับ
ไม่เรียกว่าเชือกเพราะอะไรฮะ
นะเพราะว่าอย่างนี้ถ้าช้างเลี้ยงเนี่ยต้องเรียกเป็นโขลง
ครับ
กับ ตุเชือก
อ่า
นะฮะส่วนช้างป่าเนี่ยต้องเรียกเป็นฝูงกับตัว
กับตัวนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ตัวฮะตอนนี้
ทั้งหมดก็ประมาณสองร้อยห้าสิบตัว
เห็นบอกตายไปแล้วสิบแปดตัว
นะครับ ตอนนี้ตายไปแล้วสิบแปดตัวครับ
เพราะอะไรฮะนายอำเภอ
ตายไปผมเรียนอย่างนี้ว่าเดิมเนี่ยของเราเนี่ยก็มีจำนวนเยอะ
ครับ
และหลังจากนั้นก็ตายไปเริ่มตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์ที่ตาย
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นปัญหา เอ่อผมเรียนว่าในช้างกุยบุรีเนี่ยเป็นปัญหาช้างซึ่งมีมานานแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อตั้งแต่สมัยก่อน เรียนว่าในผืนป่ากุยบุรีเนี่ยมันเป็นแหล่งที่รวมความหลากหลายของระบบนิเวศและชีวภาพ เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช้างกระทิงวัวแดงเสือโคร่งแมวลายหินอ่อนแม้กระทั่งสมเสร็จ
ครับ
สัตว์ในอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์
ในผืนป่า
มาเป็นร้อยปี
กี่ไร่ฮะ
ในผืนป่ากุยบุรีซึ่งจะอยู่ในแถบเทือกเขาตะนาวศรีติดชายแดนไทยพม่า
ครับ
วงก็ประมาณห้าแสนไร่
อืม
ครับ
ห้าแสนไร่นะ
ฮะทีนี้ในผืนป่าที่ว่าเนี่ยช้างเนี่ยก็อยู่กันมาตั้งแต่เป็นร้อยร้อยปี
ครับ
เคยนำช้างที่เนี่ยไปเป็นช้างศึกในสมัยสงครามไทยพม่า
ครับ
อืม
ไปเป็นช้างเผือกถวายพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ช้างก็อยู่อย่าง สุขสมบูรณ์มาตลอด
ครับ
จนกระทั่งตอนหลัง มีนายทุนบางคนมีราษฎรบางรายก็เข้าไปบุกรุกแผ้วถางป่าแล้วก็ปลูกสับปะรด
ครับ
จนทำให้ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ปลูกสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
แสดงว่าการปลูกสับปะรดเนี่ยนะฮะทำให้ต้องฆ่าช้างเหรอ
ใช่ฮะแต่ผลจากการปลูกสับปะรด
ครับ
จึงทำให้ช้างลงมากิน
อืม
พอช้างลงมากินสับปะรดคนก็ว่าช้างสร้างความเดือดร้อน
เดี๋ยวฮะในในป่าห้าแสนไร่นะครับนายอำเภอฮะ
ครับ ฮะ
เป็นก้อนอย่างนี้นะแล้วคนเนี่ยบุกรุกเข้าไปในไร่สับปะรด
อ่าไม่ฮะบุกรุกป่าเพื่อไปปลูกสับปะรด
บุกรุกเข้าไปในป่าเพื่อปลูกสับปะรด
ใช่ครับ
แล้วช้างก็ต้องมากินตรงนี้
ช้างก็เลยลงมากิน
ป่าตรงนั้นไม่สมบูรณ์แล้วเหรอฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ก็คืออันนี้เป็นที่มาก่อนนะฮะเพราะว่าหลังจากที่มีนายทุน
ครับ
ราษฎรเนี่ยเข้าไปบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อปลูกสับปะรดจนทำให้ประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดที่ปลูกสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
แต่ผลจากการปลูกสับปะรดเนี่ยจึงทำให้ช้างลงมากิน
อืม
พอช้างลงมากินสับปะรด
อืม
คนก็ว่าช้างสร้างความเดือดร้อน
ครับแต่
ครับ
แต่ช้างพูดไม่ได้
ตั้งแต่ปี สี่สิบ ถึงปัจจุบัน
ถ้าช้างพูดได้เนี่ยเขาคงบอกว่าพ่อเขาปู่เขาเดินมาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ ก็คือเป็นพื้นที่เดิมของเขาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ผลความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเนี่ยเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
จนกระทั่งรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าสี่ศูนย์
อืม
ครับ
มีการพบช้างป่าเพศผู้เพศเมียตายสองตัวพร้อมกัน
จาก
เพราะโดนวางยาพิษในสับปะรด
อ๋อ ในสื่อวางยาพิษลำดับแรกเลยนะ
ฮะ
สี่สิบ ถึงปัจจุบันยังครับ
พอหลังจากนั้นปีสี่หนึ่ง สี่สอง ก่อน
ครับ
อีกสามปีเนี่ยช้างตายเพิ่มอีกเก้าตัวเป็นสิบเอ็ดตัว
ลักษณะเดียวกันไหมครับ
บางตัวโดนวางยาพิษ
ครับ
บางตัวโดนยิงตายบางตัวโดนเผานั่งยาง
ครับ
ครับ
และบางตัวก็โดนวางเรือใบ
อืม
ไอ้การวางเรือใบก็คือเอาตะปูตอกไม้แล้วหงายขึ้นในช้างเหยียบ
ครับ
ขนาดพวกเราเนี่ยเราเดินเหยียบหนามเรายังเจ็บ
ตรงนี้ทำให้เสียชีวิตได้ครับท่านอำเภอ
คือทำให้เขาบาดเจ็บพอบาดเจ็บเสร็จแล้วเนี่ยครับเขาไม่สามารถที่จะประคองเขาก็บาดเจ็บอยู่ตลอด
ครับ
อืม
และผลที่สุดตัวนี้ผมเรียนต่อว่า ปัญหาที่ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเนี่ยเราตายเยอะเมื่อตอนสมัยสมัยปี
ครับ
สองห้าสี่ศูนย์ ถึง สี่สอง
อืม
เหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยนำความเศร้าเรือนใจมาสู่ชาวไทยทั่วประเทศ
ครับ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว จนกระทั่งความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทรงห่วงพระทัยเรื่องช้าง ท่านรับสั่งให้ทำห้างพระองค์ท่านจะเสด็จมาดู
ครับ
ครับ
และตอนนั้นอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจึงเกิดขึ้น
อืม
แต่เดิมเนี่ย เป็นป่าสงวน
ครับ
อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจึงเกิดขึ้นในขณะเดียวกันพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงนำผืนป่าที่นายทุนบุกรุกเนี่ยกลับมา จึงกลายเป็นโครงการฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ปัญหาไปถึงว่าพอพอนำพื้นที่เกษตรกรที่เขาเคยบุกรุกป่าแล้วนำกลับคืนมาสู่ช้างมันจะมีปัญหากับเกี่ยวกับชาวบ้านไหมครับถ้าอย่างนั้น
กลับมากลายเป็นโครงการพระราชดำริ เออมีอยู่ครับมีอยู่แต่หลังจากนั้นผมเรียนต่อว่าเออพอหลังจากนั้นนะพระเจ้าอยู่หัวท่านท่านมีพระดำรัสคนกับช้าง
ครับ
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าสี่สอง
ครับ
ท่านรับสั่งว่าช้างควรอยู่ในป่า เพียงแต่ต้องสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างเพียงพอ การปฏิบัติต้องไปสร้างแหล่งอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจาย
ครับ
กรณีที่ช้างออกที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับเขา
ครับ
นั่นแหละคือที่มา ที่มาที่ว่า ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ร่วมกันน้อมนำกระแสพระดำรัส เอามาปฏิบัติปัญหาคนกับช้างของกุยบุรีที่เคยมีจึงลดลง
เริ่มเริ่มจุดเริ่มต้นคือที่กุยบุรีก่อนเลยใช่ไหมครับโครงการดังกล่าว
ครับ ใช่ครับ เราเริ่มเมื่อปี สองห้าสี่สอง
ครับ
นะฮะเริ่มเมื่อปี สองห้าสี่สอง หลังจากมีกระแสพระดำรัสเราก็น้อมนำมาปฏิบัติโดยการสร้างแหล่งอาหาร
ครับ สี่สอง
แหล่งน้ำให้กับช้าง
ปริมาณช้างเสียชีวิตเพิ่มลงไหมครับเพิ่ม
หลังจากนั้นนะฮะมีการเสียชีวิตอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเรียนว่าเราสังเกตจากตัวนี้ผลที่เราบอกว่านั่นเสร็จก็คือปริมาณช้างเนี่ยจำนวนช้างเนี่ยจะมีมีเสียชีวิตนะฮะมีบางบางปีที่เสียชีวิต
ครับ
แต่ก็จะมีบางปีที่ตายโดยธรรมชาติในส่วนกุยบุรีเนี่ยเราตายช้างของเราเนี่ยตายสิบแปดตัว ตั้งแต่ปีสี่สิบเป็นต้นมา
ครับนายอำเภอช่วยอธิบายรูปนี้หน่อยครับว่าเนี่ยฮะลักษณะของการตายของช้างเนี่ย
สี่ศูนย์
รูปนี้ครับผมเรียนว่านี่คือช้าง
คือยังไงฮะ นี่ปีสี่สิบ
ช้างคู่แรกที่ตาย
ครับ
อันนี้อะไรที่มาที่ทำให้เกิดอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ครับ
ที่มาที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าหลังจากคือแต่เดิมเนี่ยช้างก็จะอยู่อย่างอย่างวิถีชีวิตของเขา
ครับ
จนกระทั่งช้างคู่แรกเนี่ยที่ตายพร้อมกันเพราะโดนวางยาพิษ
ครับ อ่าอันนี้วางยาพิษเลย
ตัวแรก ใช่ครับตัวแรกนี่คือตัวผู้ตายก่อน
ครับ อืม ครับ
ตัวที่สองยังไม่ตาย
อืม
คือตัวเมีย
อืม
ในระหว่างนั้นเนี่ยตัวที่สองเนี่ยเออตัวตัวแรกนี่ตายก่อนเพราะกินกินยาพิษเข้าไปมาก
ครับ ครับ
ตัวที่สองเนี่ยเดินมาหาเจ้าหน้าที่
อืม
พอเดินมาหาเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจ้าหน้าที่ก็กลัว
ครับ
แต่มันเป็นการสื่อให้รู้ว่าแค่แค่เขาจะมาแจ้งเหตุร้าย
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินตามเข้าไป
อืม
จึง ไปพบตัวแรกที่ตาย
คือตัวนี้เหมือนมาตามเจ้าที่ให้ไปเจอตัวนี้
มาตามเจ้าหน้าที่ให้ไปเจอตัวแรก
โอ้
ใช่ครับพอไปเจอตัวแรกปุ๊บก็ปรากฏว่าขึ้นอย่างนี้แล้วเพราะว่าตายมาก่อน
ครับ อืม
ผลที่สุดตัวที่สองคือตัวเมียเนี่ยที่มาบอกเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นเขาก็ล้มพอล้มแต่เขายังไม่ตาย
ครับ อืม เพราะอะไรฮะ
จะก็ตอนนั้นเขาโดนยาพิษครับโดนยาพิษแต่ว่าเขาโดนจำนวนน้อย
อ๋อ อืม
นะเพราะงั้นโอเคเขาจะตายเหมือนเหมือนเขาสื่อมาบอกบอกคน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเรามีการช่วย
อืม
พยายามที่จะช่วยชีวิตเขาแต่ก็ช่วยไม่ได้
ครับ
เมื่อช่วยไม่ได้เสร็จก็จึงกลายเป็นว่าตายสองตัว
อืม
พอตายสองตัวเราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงตาย
ครับ
จึงผ่าศพมาดู
อืม
พอผ่าศพมาดูจึงรู้ว่ามียาพิษในนี้
วางยาพิษ อืม
นี่คือที่มาของคู่แรกตัวหนึ่งตัวสอง
คือแสดงว่า อันนี้คู่แรกเลยนะตัวนี้ก็น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากวางยาพิษเหมือนกัน
ใช่ครับ วางยาพิษครับแล้วก็ตัวต่อไปนะฮะตัวตัวตัวนี้เป็นตัวที่ตัวที่สามเอ่อตัวที่สี่นะฮะเป็นตัวที่เอ่อเป็นช้างที่เราพบในในเหว
อ่ะ ครับ ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเราสามารถเอามาช่วยได้
อืม
พอเอามาช่วยได้เสร็จก็มาประคบประหงมมาดูแลกัน
ครับ
จนกระทั่งทางสวนสัตว์ดุสิตก็เอามาช่วยดู
อืม
ที่กรุงเทพแต่ผลที่สุดตอนหลังเขาก็ท้องเสียตาย
ครับ อืม
นะครับคือตัวนี้เจ้าพังบุญอุ้ม
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็คือโดนยางวางยาพิษเหมือนกัน
อืม
เป็นตัวที่สี่
ครับคือ
เหตุผลที่เรารู้เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าตัวนี้เขาไปตายที่ป่าผาก
อืม
ทีนี้เขาตายมาเป็นปี
ครับ
เราจึงจะไปพบโครงกระดูก
อืม
นะฮะนี่จะสังเกตว่ามันมีภาพที่เราเห็นพบโครงกระดูก
ครับ
สันนิษฐานว่ามีการ
วางยาพิษ
โดนวางยาพิษเหมือนกัน
อีกเหมือนกันอ่ะ
ครับ
แต่สาเหตุใหญ่ส่วนใหญ่จะวางยาพิษมากกว่านะครับ
คุณณัฐพลนะจะโหด จะโหดเรื่อยๆครับคุณณัฐพลอัน
ช่วงแรกครับ
ครับ
นี้คือช่วงแรกๆ
ช่วงแรก ใช่
แต่ช่วงหลังๆนี่โหดเรื่อยๆอ่ะคอยดูนะคอยดูความโหดนะฮะอ่ะเราข้ามตรงไปนี้ที่ส่วนมากนี่คืออะไรฮะ
นะฮะ อันนี้นะครับตัวนี้ที่โหดมาก
ครับ
โหดมากที่สุดของช้างป่ากุยบุรี
คือ
ตัวนี้พบเมื่อปีสองห้าสี่สอง
ครับ
เป็นการพบเมื่อช้างตัวนี้ถูกเผานั่งยาง
ครับ
อืม
ถูกเผานั่งยาง
เคยได้ยินแต่คนถูกนั่งยาง
นั่นแหละฮะตัวนี้ถูกเผานั่งยางก่อนแก่งกระจาน
สาเหตุทำไมต้องเผานั่งยางครับ
รู้รู้ได้ไงฮะ
ก็คือเรารู้เพราะอย่างนี้ฮะเพราะหลังจากที่ เขาฆ่าเอาเขายิงช้างฆ่าช้างแล้วเ
ครับ
ครับ
ขาเกรงความผิด แล้วเขาก็เอาไฟสุม
สาเหตุที่ยิงนี่คือยิงเพื่อไม่ให้ช้างมากินพืชผลการเกษตรหรือล่าเพื่อล่าช้างเพื่อเอางาสาเหตุนะฮะ
เอายางรถยนต์เผา อันนี้ กินสับปะรดครับ
ครับ
ครับก็คือช้างลงมากิน
ครับ
นะฮะพอช้างลงมากินสับปะรดเนี่ยทางเจ้าของไร่ก็ยิง
ครับ
พอยิงเสร็จปุ๊บก็เกรงความผิดก็จึงเผานั่งยาง
อืม
ทีนี้พอเผานั่งยางเนี่ยเนื่องจากช้างเนี่ยตัวใหญ่
ครับ
ครับ
กลิ่นหรือว่าหลักฐานต่างๆทั้งหลายมีกลิ่นควันกลิ่นเหม็นไหม้กลิ่นซากของเขาเนี่ยมันคลุ้งไปทั้งหมู่บ้าน
อืม
จึงเป็น เป็นที่มา
ชาวบ้านนั่นแหละ
หลังจากนั้นพอมาดูเสร็จปุ๊บก็ถือว่า
ฝีมือของชาวบ้านนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าครับ
ใช่ครับและตัวนี้ก็เลยมีการทำศพให้ครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆถามเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
ครับ
คราวนี้จะถัดจะคุยถึงเรื่องความโหดของกลุ่มกระบวนการฆ่าช้างนี่โหดจริงๆครับคุณรัฐพล
ครับ
หน้าสักครู่นี้ไม่เท่าไหร่ฮะความโหดแต่เรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
ท่านนายอำเภอช่วยอธิบายอันนี้คือ โหดในเรื่องของว่า เรื่องของการใช้เผานั่งยาง
เผานั่งยางช้าง
อันนี้เผานั่งยาง
ครับ
เผานั่งยางคือวางยาเบื่อแล้วเผาหรือเปล่าหรือว่า
ครับ ตัวนี้เรา ใช้ปืนครับ
ใช้ปืนยิงเลยอ้าวนี่เริ่มโหดแล้วนะ
ใช้ปืนยิง ใช่ใช้ปืนยิง
ครับ
อันนี้ครับนะท่านนายอำเภอ
ตัวนี้คือตัวที่สิบสี่ของกุยบุรี
อันนี้ด้านนี้
ครับ
ปีปีไหนครับท่านอำเภอปีนี้
ปีห้าสาม
ห้าสามนะ
ห้าสาม
นะฮะปีห้าสามตัวนี้แหละมันจะมาผูกพันกับที่แก่งกระจานด้วย
ครับ
ผมเรียนให้ทราบว่าตัวที่สิบสี่เนี่ยเป็นตัวที่น่าสงสาร
ครับ
คือไงครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนปีห้าสาม
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็ลาดตระเวนตรวจป่าตามปกติ
ครับ
เขาก็นอนคืนหนึ่ง
อืม
พอเช้าเขาก็เดินต่อ สี่โมงเช้าของวันนั้น
ครับ
เขานั่งพัก ระหว่างที่กำลังนั่งพักนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดห่างจากจุดที่เขานั่งประมาณสองร้อยเมตร
อืม ครับอันนี้เป็นเจ้าที่ของ
เจ้าหน้าที่อุทยานได้ยินได้ยินได้ยินเสียงปืนเนี่ยห่างจากที่เขานั่งประมาณสองร้อยเมตร
อุทยานครับได้ยิน เสียงปืน ครับ
พอหลังจากเสียงปืนเนี่ยช้างทั้งฝูงวิ่งหนีออกมาจากเสียงปืน
อืม
วิ่งหนีออกมาทั้งฝูง
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสงสัยเอะใจก็เลยวิ่งสวนช้างเข้าไปหาเสียงปืนนั้น
อืม
เมื่อไปถึงใกล้จุดที่เกิดเหตุ พบคนร้ายสองคน
อืม
กำลังยืนอยู่บนเนิน
ครับ
กำลังสับไม้เสียงเหมือนกำลังสับไม้
คือได้ยินเสียงดังโป๊กโป๊กเหมือนกับกำลังใช้ขวานเนี่ยสับไม้อยู่
กำลังสับ ใช่ครับ
อ่าแล้วพอไปดูแล้วเป็นไงครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยกระจายปีกา
ครับ
เพื่อจะโอบล้อมผู้ต้องหา
อ่า
ทีนี้ผู้ต้องหาพอดีบังเอิญ
คือตอนนั้นเจ้าหน้าที่อาจจะคิดว่าอ๋อกำลังกำลังสับสับต้นไม้อยู่
ยังไม่รู้ กำลังสับไม้
ครับ
หรือกำลังตัดไม้เถื่อนทำให้ช้างนี่แตกตื่นวิ่งออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
ผม คิดว่าอย่างนั้น
แต่พอไปเจอแล้วเป็นไง
พอไปเจอพอเจ้าหน้าที่กระจายปีกาไอ้คนร้ายมันเห็นพอมันเห็นเสร็จมันก็เลยวิ่งหนี
อ่า ครับ
พอวิ่งไล่ทันไม่ทันจึงมาดูที่เกิดเหตุ
อืม ครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้เสียงสับไม้นั้นไม่ใช่
คือเสียงอะไรฮะ
สับช้าง
สับช้างสับ
มันดังโป๊กโป๊กอะพอช้างมันเนื้อนุ่มๆเอง
ท่าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมต้องสับครับ
ผมเรียนว่าอย่างนี้
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายอำเภอ
ครับ
ถ้าหากว่าสับสับไม้กับสับที่เสียงที่ท่านนายอำเภอได้ยินนั่นน่ะ
คือฟังเขาฟังเป็นเสียงสับ นะฮะผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะได้ได้ยินเสียงสับแต่เขาก็นึกว่าสับไม้
ดังโป๊กโป๊กคล้ายๆกับสับไม้ แต่จริงๆแล้วสับอะไร
สับช้าง
สับช้างสับตรงไหนมันดังโป๊กโป๊กอะฮะ
ผม ผมเรียนท่านอย่างนี้ พอหลังจากที่เราที่ไปถึง
อืม
นะฮะไม่ได้ยินเสียงสับเนี่ย
ครับ
ก็เลยนึกว่าสับไม้แต่พอไปใกล้จริงๆกลายเป็นสับช้าง ท่านเชื่อไหม ว่าคนร้ายเนี่ยใช้เวลา ไม่ถึงสิบนาที
เดี๋ยวฮะท่านนายอำเภอขอไอ้ขอเคลียร์ไอ้เสียงโป๊กโป๊กก่อนเนี่ยตกลงว่ามันเป็นเสียงสับงาช้างหรือเปล่า
พอเขายิงเสร็จ เดี๋ยวจะเล่า
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะเล่า เจ้าหน้าที่นะฮะพอหลังจากที่พอไปถึงที่เกิดเหตุเขาใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที
ครับ อืม
พอเขายิงช้างเสร็จเขาตัดงวงปั๊บ
อืม
แล้วก็เฉาะงาทันที ท่านเชื่อไหมเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยช้างยังไม่ตาย
เดี๋ยวไอ้เสียงไอ้ไอ้
นอนพังงาบพังงาบ
ตัดงวง
ใช่ครับ
แล้วก็สับที่งา
เฉาะงาทันที
โอ้โห
ที่ผมจะเล่าเพราะว่าหมายความว่า
ท่านนายอำเภอเหตุผลที่สับงวงก่อนนี่เพื่อสับงวงตัดงา
คือมันไปเกะกะ
อ๋อคือตัดงวงเพื่อที่จะตัดงา
ท่าน
อืม
ได้
ตัดงาแล้ว
ครับ
คนร้ายเนี่ยตัดสับงาเนี่ยขณะที่ช้างยังไม่ตาย
อืม
ท่านคิดดูว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยช้างกำลังนอนพังงาบพังงาบ
อืม
เลือดนี่ไหลนอง
อืม
แต่คนก็ยังใจร้าย
อืม
ใจร้ายขนาดว่าพอยิงปุ๊บตัดงวงปั๊บแล้วก็เฉาะงาทันที
โอ้โห
นี่คือคนครับ
ครับ
คือคือพูดง่ายๆคือกระสุนปืนนะ
หลังจากนั้นเราพบสี่สิ่ง
ปั้ง หลังจากนั้นเจ้าที่นี่ก็วิ่งไปประมาณสองร้อยเมตร
ใช่ครับ
สวนกับช้างเข้าไปเลย
สวนกระช้างเข้าไป
ได้ยินเสียงดังโป๊กโป๊กมีผู้ชายสองคนยืนอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ปรากฏว่านึกว่าสับไม้
นึกว่าสับไม้แต่ปรากฏว่าไม่ใช่สับไม้กลายเป็นสับ
งาช้าง
ช้างใช่ครับ
ระยะเวลาเพียงสิบนาทีนะครับที่ใช้เวลาสับ
ครับ
ช้างยังไม่
ใช่ครับ
ขาดไหมฮะตอนไป
ตาย
ตอนนั้นช้างยังไม่ตาย
ตอนไปเจอ ครับ
โอ้
ผมเรียนว่าคือที่เกิดนะเพราะว่ามันเป็นความ มันเป็นความสลดใจ
อืม
ที่คนในใจร้าย
อืม
ฆ่าช้างไม่พอขณะที่เขายังไม่ตายดี
อืม
สับงาทันที
อืม
เราไปถึงเนี่ยปรากฏว่าช้างยังนอนพังงาบพังงาบ
อืม
เลือดนี่ไหลนอง
อืม
แต่ว่าตามครับ
หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเราพบสี่สิ่งในที่เกิดเหตุ สี่สิ่งที่ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ครับอืม
หนึ่งโทรศัพท์มือถือ เป็นโทรศัพท์มือถือของคนร้าย
ครับ
ซึ่งระบุชื่อ มีภาพถ่ายที่เขาถ่ายคลิปในโทรศัพท์เขา มี memory โทรศัพท์
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีบัญชีธนาคารสี่ธนาคาร
ในโทรศัพท์นี่มีครบหมดเลย
มี ถูกต้องครับ
ดิ้นไม่หลุด
นะ ฮะผมเรียนว่าในในโทรศัพท์เนี่ยมี memory โทรศัพท์
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคลิปที่เขาถ่ายภาพเขากับลูกเมียเขา
จากเหตุการณ์ตรงนี้
จากเหตุการณ์นี้
ครับและมีอะไรครับ
แล้วก็มีบัญชีธนาคารสี่ธนาคาร
ครับ
มีเงินเยอะไหมครับในบัญชีธนาคาร
มีเยอะครับ
ครับ
จนทำให้เขาเรารู้ว่าเขาชื่อ
ครับ
นายสมบูรณ์เวนะ
อืม
เป็นคนป่าเด็ง
สม
สมบูรณ์หรือสมชายนะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์เวนะ
สมบูรณ์เวนะ
สมบูรณ์เวนะเป็นคนป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรี
ครับ
ขณะนี้จับตัวได้หรือยัง
ยังไม่ได้และคนนี้เองที่มาเกี่ยวกับช้างแก่งกระจานตอนนี้
ครับ
อืม
ครับ
ช้างแก่งกระจาน
เนี่ยผมถึงจะเรียนที่มาว่า
ครับ
ของเราเนี่ยโดนเราโดนเมื่อปีห้าสาม
อืม
นะฮะ
แต่
ห้าสาม
ท่านท่านนายอำเภอโทรศัพท์ มีหลักฐานสี่ชิ้น
ใช่ครับ
มีโทรศัพท์
มีโทรศัพท์หนึ่ง
ครับ
สองเราพบปืนปรยวแปดสิบแปด
ครับ
นะฮะ
พลยวเหมือนก็เป็นปืนของหน่วยงานราชการหรือเปล่าครับ
ก็เป็นคล้ายๆของหน่วยราชการครับแต่ว่าปืนนี้เป็นปืนเถื่อน
ของหน่วยไหนครับ ระบุได้ไหม
อันนี้เราระบุไม่ได้ครับเพราะปืนปรวแปดแปดเนี่ยเป็นปืนที่ใช้ในราชการ
ครับ
ครับ
นะฮะนั่นคือแต่ว่าอาจจะเป็นปืนเถื่อนหรือว่าเป็นปืนข้ามฝั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
ครับ
อันนี้เราตอบไม่ได้นั่นคือสอง
ครับสาม
สาม เราพบอุปกรณ์ดำรงชีพในป่า
ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องมานอนพักแรม แต่เขาโชคดี คือจะว่าโชคดีก็ไม่ใช่เพราะเขาเขาเขามานอนคืนเดียวเขาได้ช้างเราไป
อืม
อืม
และตัวที่สี่ที่ผมฝาก
แต่ดูครับ
อืม
สี่เราพบเครื่องรางของขลัง
ครับ
อืม
ซึ่งเครื่องรางของเขาเนี่ยเปิดไม่ได้
อืม
ถ้าเปิดจะเป็นอันตรายกับผู้เปิดเพราะเครื่องรางที่ว่าเนี่ยก็เป็นของพวกกะเหรี่ยงกระดาษ
เรียนครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืมประเด็นต่างๆยังมีเยอะเดี๋ยวท่านนายอำเภอจะบอกนะว่า ทั้งหมดนี้เกี่ยวพันกับใครบ้าง
ครับ
ช่วงนี้พักครู่เดียวครับ